วัดพระพุทธบาทยโสธร นอกจากจะมีพระอุโบสถสีขาว ประดิษฐานพระประธานซึ่งเป็นพระพุทธรูปหยกขาวองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ ยังมีเจดีย์ มหาชนะชัย เป็นเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม รูประฆังคว่ำ สร้างเพื่อถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เนื่องในวโรกาสที่ทรงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปีค่ะ ภายในเจดีย์มหาชนะชัยจะประกอบไปด้วยชั้นต่างๆ สามชั้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ ภายในเจดีย์มหาชนะชัยชั้นที่หนึ่งก็จะมีพระพุทธรูปสำหรับพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้บูชานะคะ ขึ้นมาชั้นที่สองของเจดีย์มหาชนะชัยจะเป็นที่ จัดแสดง หุ่นขี้ผึ้งรูปเหมือนบูรพาจารย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่พระราชมุนีโฮม โสภโน หลวงปู่ทองจันทร์กาญจโน หลวงปู่ชาสุภัทโท และ หลวงปู่เสากันตสีโลค่ะ บนชั้นสามของเจดีย์มหาชนะชัย จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุสำหรับพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้บูชาค่ะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุทั้งหลายที่ประดิษฐานอยู่ณสถานที่แห่งนี้ และในจักรวาลทั้งพรหมโลกและดาวดึงส์ข้าพเจ้าขอนอบน้อมนมัสการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายทั้งปวงด้วยเสียงกล้าว เรามาถึง อนุสาวรีย์หลวงปู่ อุตตมปัญญานะคะ ก็จะเห็นว่า ด้านหน้าของ อนุสาวรีย์หลวงปู่พระมหาอุตตมปัญญานั้น จะมีปู่นาคา และ ย่านาคี ค่ะสำหรับ ประวัติโดยสังเขปของหลวงปู่พระมหาอุตตมปัญญานะคะ ท่านพระมหาอุตตมปัญญา ท่านได้อาราธนารอยพระพุทธบาทและพระพุทธรูปปางนาคปรกที่เป็นหินทรายแดงมามาจากกรุงศรีอโยธยา พุทธศาสนิกชนซาบซึ้งถึงพระคุณของท่านจึงได้ จัดทำอนุสาวรีย์หลวงปู่พระมหาอุตตมปัญญา ไว้ณที่นี้ค่ะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ วัดพระพุทธบาทยโสธรก็จะมี ลูกๆนักเรียนมากราบนมัสการรอยพระพุทธบาทและและพระพุทธรูปนาคปรกนะคะ วันนี้ก็มีลูกๆจากโรงเรียนข้อวังวิทยาคมค่ะ เราก็จะมี คนน่ารักน่ารักให้สัมภาษณ์คนหนึ่งนะคะค่ะ แนะนำตนเองก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัยชนะยอดทอง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนค้อวังวิทยาคมครับ
วันนี้มากันเป็นกลุ่มเลยนะคะครูอยากทราบว่าแรงบันดาลใจที่ บันดาลให้เรามาที่วัดพระพุทธบาทยโสธรแห่งนี้ เรามีแรงบันดาลใจอะไรถึงพากันมานะคะ
พอดีว่าวันพรุ่งนี้เราจะสอบแรงบันดาลใจของเรา คือเราจะมากราบไหว้บูชา รอยพระพุทธบาทและ พระพุทธบาทให้ช่วยปกปักรักษาพวกเราจากภัยอันตรายทั้งปวง และช่วยให้พวกเราสอบได้คะแนนเยอะๆ มีสติปัญญาและความแข็งแรงและและจิตใจที่ผ่องใสของพวกเรา
ค่ะ เก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีอะไรอยู่ในใจถึงอยากมา ทำบุญที่วัดพระพุทธบาทยโสธร เพียงแค่เรามีใจอยากจะมาที่วัดก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะคะ เป็นบุญกุศล มีจิตอันเป็นกุศล อยากทราบแรงบันดาลใจหรือพอมาวัดนี้ได้ยินชื่อเสียงมาว่าอย่างไรถึงมานะคะ
อยากมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทค่ะ
อยากมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทค่ะ แสดงว่าชื่อเสียงและความศักดิ์สิทธิ์ของรอยพระพุทธบาทโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ มีชื่อเสียงดังไปถึงค้อวังกันเลยทีเดียวค่ะ ภายในอาคารที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท ยังมีโบราณวัตถุอีกชิ้นหนึ่งก็คือ พระพุทธรูปปางนาคปกสร้างจากศิลาแลง ขนาดหน้าตักกว้างหนึ่งศอก และหลักศิลาจารึกทำด้วยศิลาแลงหนึ่งหลัก สูงหนึ่งเมตรกว้างห้าสิบเซนติเมตร มีตัวหนังสือโบราณบันทึกไว้ว่า โบราณวัตถุทั้งสามอย่างนี้ พระมหาอุตตปัญญา และสัทธิวิหาริก ได้นำมาจากกรุงศรีอยุธยา เมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด นอกจากนั้นก็เขียนบอกคำนมัสการพระพุทธบาทไว้ด้วยค่ะ วัดพระพุทธบาทยโสธรตั้งอยู่บนเนินทรายริมฝั่งแม่น้ำชีนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของแพที่ทอดลงมาในแม่น้ำชี เพื่อที่จะเป็นที่ให้อาหารปลานะคะ เรามาให้อาหารปลากันเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โอ้โห ปลาเยอะมากเลยค่ะ โอ้ โอ้ มืด
ว้าว โอ้ ไปออกไป
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้มานมัสการพระพุทธรูปหยกขาวรวมทั้งได้มาชมโบราณสถานต่างๆในวัดพระพุทธบาทยโสธรนะคะ ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อที่เราจะได้พบกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ